สวัสดีครับท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญ เป็นเหรียญแปลกชนิด1 บาท มาให้ข้อมูลท่านผู้ชม มาให้ท่านผู้ชมได้ดูความแปลกของเหรียญ เหรียญแปลกเหรียญนี้ เกิดขึ้นในปีพ.ศ.อะไร ลักษณะความแปลกเป็นแบบไหน FC ท่านผู้ชมก็อาจจะยังไม่ได้พบเจอ นะครับ ช่องสมาคมชาแนล ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปนี้ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็น พระบรมรูป นะครับ ของรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปวัด ปีพ.ศ. 2534 นะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2534 มาดูซิว่าเหรียญปีพ.ศ. 2534 ชนิด1 บาท แปลกอยู่ตรงไหน ทำไมถึงแปลก นะครับ ก็ไปดูกัน ความแปลกเลยนะครับก็อยู่ที่ ตรงท้ายทอยนะครับ อยู่ที่ตรงท้ายทอยมีเป็นหนามแหลมออกมา ที่ตรงท้ายทอยบนขอบเสื้อนะครับ จะเป็นติ่งแหลมออกมา ครับจะเป็นติ่งแหลมออกมานะครับ ถ้าโดนแสงก็จะมองเห็น นะครับ ถ้าโดนแสงจะมองเห็นหรือว่าส่องกล้อง นะครับ เห็นแล้วนะครับ ติ่งแหลมออกมา จำนวนหนึ่งติ่งแต่ที่จริงนะมันมีหลายติ่งนะครับ มันโดนแสงได้เจอแค่ติ่งเดียวเห็นแค่ติ่งเดียว นะครับนี่ก็คือลักษณะของความแปลก นะครับ เหรียญแบบนี้ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้พบเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ อาจจะมีช่องสมาคมชาแนลช่องเดียวที่มีเหรียญแปลกหลายรูปแบบมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับส่วนราคานะครับ ยังไม่มีการซื้อขายยังไม่มีความนิยม นะครับ ไม่แน่นะครับในอนาคต ช่องสมาคมชาแนลอาจจะนำเหรียญแบบนี้ เหรียญแปลกที่ อาจจะสวยงามที่สุด มาประกาศรับซื้อก็ได้ นะครับ ตอนนี้มาให้ดูยังไม่ทราบข้อมูลจำนวนการผลิต นะครับ ยังไม่ทราบสาเหตุลักษณะของความแปลก นะครับ พบเจอ ความผิดปกติก็นำมาไลฟ์ก็นำมา รีวิว ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ